One two three
วันนี้มีเล่นอยู่ฮาร์เบอร์แลนด์
โอเคมาฮาร์เบอร์แลนด์ดีใจดีใจอยู่ยิงยุงยิงใหญ่เลยค่ะ อ่ะลุยเลยค่ะลูก
ลงมาจ้า
กางเกงจะหลุดก้นแล้วค่ะเพราะว่าไม่ได้ทานข้าวนะคะหอมมากนะคะตอนนี้ ฮัลโหลเป็นไงบ้างคะเด็กๆสนุกไหม เฮ้ย เฮ้ยเธอเล่นอะไรกันน่ะ เฮ้ยเธอเล่นอะไรกันน่ะฉันอยากเล่นกับเธอด้วยอ่ะ เอ้ยเก้าอี้มีสามตัวพอดีเลยเหรอ อ้าวเธอแล้วเราจะนั่งตรงไหนอ่ะ เธอเรานั่งตรงไหนได้ เธอเธอไปมุดอุโมงค์กันดีกว่าแน่น่ะเธอคานเข้าไปเลยเธอคานเข้าไปในอุโมงค์เลยเธอคานเข้าไปเลยเธอไม่ต้องกลัว
หนูกลัวไหม
ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้อง
มิลินเข้าไปได้เลยพี่เค้กพี่คิงก็เข้าไปแล้วไปเจอกับแม่ตรงนู้นนู่น ปลายทางมันจะอยู่ตรงนู้นนู่นเห็นไหมอ่ะเข้าไปเลยนะ ไปเลยเดี๋ยวแม่ไปรอตรงนู้น
ไม่หนูไปกับแม่
อ่ะมานั้นมา โหลูกสามร้อยเจ็ดสิบบาท นางก็กลัวทุกสิ่งอย่าง มา ไว้สไลเดอร์ไปจัดเลยลงไปเลย
แต่หนูกลัว
ไป อ่ะไปพี่คิมไปพร้อมน้องสไลเดอร์ไปนั่งคู่กันไปเลย
อ่ะเดี๋ยวพี่
ไปเลยค่ะ อ่ะไปเลยพี่คิมไป
น้องมินอยู่ตรงกลาง
อ้าว ไปเลยอู้ แม่ผลักลูกนะคะ บอกเลยแม่ผลักลูกไปเลย มาขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่ อ้าวพี่เคพี่คิมไปแล้ว
ไปเลย
โอ้ยมันเสียวนะเมื่อกี้เราไปรอบหนึ่งแล้วจะบอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่ ฮาร์เบอร์แลนด์นะคะ ก็ เสียวนะคะเสียวอ่ะ อ่าลงมาเลย
มามีเจ็บหลัง
นิดหน่อยนิดหน่อย อ่านอ่ะ
มาน้องไป
ลงมาเลย
น้องดิ
มาเลย
เทลงไปเลย
เสียวเสียวเสียว
ปากเลย